สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยวิเคราะห์กันนะครับถึงสถานการณ์ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกใครมีเงินเย็นๆนะครับเป็นเงินเก็บนะไม่ใช่เงินกู้การลงทุนในสินทรัพย์ทองคำนะเพื่อเอาไว้เป็นตัว hedge นะครับหรือว่าป้องกันความเสี่ยงจากความผันผวนจากความไม่แน่นอนและความไร้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมและภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับเป็นสิ่งที่ควรทำนะครับ แต่ถ้าใครเอาเงินกู้หรือว่าเงินร้อนนะครับจากการขายทรัพย์สินเพื่อมาเก็งกำไรราคาทองคำนะต้องพึงระมัดระวังอย่างมากนะครับตามประสบการณ์ของผมนะที่เคยลงทุนทั้งสองแบบ คือทั้งการถือครองในระยะยาวแล้วก็การเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับแต่เพราะว่าการถือครองทองคำในระยะยาวนะครับจะให้ผลตอบแทนที่ดีกว่าทั้งในแง่ของตัวเลขผลตอบแทนและความเสี่ยงที่ต่ำกว่านะครับจากการสวิงหรือว่าการแกว่งตัวนะครับที่มีสูงนะมีความเสี่ยงสูงในระยะสั้นนะครับแม้จะใช้เงินเย็นก็ตามนะครับ ยิ่งถ้าเป็นเงินกู้ยืมหรือว่าเงินร้อนนะครับยิ่งเพิ่มความเสี่ยงเข้าไปอีกมากเลยนะครับในการติดดอยแล้วก็การสูญเสียขาดทุนนะครับจากดอกเบี้ยเงินกู้ยืมมาอีกต่างหากนะครับดังนั้นครับตามประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับนะถ้าเป็นเงินเย็นเนี่ยเก็บทองคำนะครับเป็นระยะยาวดีกว่าคือหนึ่งปีขึ้นไปนะครับไม่ต้องซื้อมาขายไปนะครับแบบเก็งกำไรระยะสั้น เว้นไว้แต่ว่ากลุ่มบุคคลนะครับที่มีเงินสดนะครับเป็นเงินเย็นนะท่านสามารถเก็งกำไรเป็นแค่ผลพลอยได้เท่านั้นนะครับที่ดีกว่าเก็บเป็นเงินสดอยู่เฉยๆนะ หรือว่าผมจะพูดให้ฟังว่าสัดส่วนนะครับนะการถือครองนะทองคำนะแบบระยะสั้นนะครับต่อระยะยาวนะครับไม่ควร มากกว่า ห้าสิบต่อ ห้าสิบ นะครับหรือว่าให้ดีกว่านั้นนะครับก็เพียงแค่ สี่สิบ นะครับต่อ หกสิบ นะครับหรือจะดีกว่านั้นอีกนะครับก็นะสามสิบต่อ เจ็ดสิบ นะครับนะเพื่อลดความเสี่ยง นะเอ่อ เรียกว่ามาจากนะผล กำไรนะเมื่อเทียบกับความเสี่ยงการเก็งกำไรนะครับนะปลอดภัยกว่านะครับด้วยอัตราส่วน สามสิบต่อ เจ็ดสิบ ที่เล่ามานะครับเป็นประสบการณ์ที่เคยลงทุนมาในหลายปีนะครับทั้งระยะสั้นระยะยาวนะครับก็เผื่อใครยังไม่มีประสบการณ์การลงทุนในทองคำมาก่อน จะได้ไม่ให้แตกตื่นทองคำมากเกินไปนะครับจนขายบ้านขายรถนะขายทรัพย์สินทุ่มให้กับการเก็งกำไรทองคำระยะสั้นมากจนเกินไปนะครับแต่ใครที่ยังไม่มีเลยนะครับก็ควรหามาถือครองเอาไว้ในระยะยาวนะครับ หนึ่งถึงสอง ปีนะครับ เป้าหมายของทองคำที่แท้จริงก็คือว่ามันเอาไว้ป้องกันถือครองเป็นที่หลบภัยนะที่ฝรั่งเขาเรียกว่า safe haven นะครับเพราะว่า นะมันจะนะ protect แล้วก็ preserve wealth นะครับหรือว่านะปกป้องป้องกันแล้วก็สงวนรักษาความมั่งคั่งของแต่ละบุคคลที่ถือครองมันไว้นั่นเองนะครับ ส่วนการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับเป็นแค่ผลพลอยได้เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่มีเงินสดส่วนเกินแล้วก็เป็นเงินเย็นนะครับก็สามารถนำมาลงทุนทองคำระยะสั้นได้ในท่ามกลางความผันผวนและความเสี่ยงและความไม่มีเสถียรภาพนะครับทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมและภูมิรัฐศาสตร์โลกในขณะนี้นะฮะที่ทำให้ราคาสินทรัพย์ต่างๆทั้งหุ้นพันธบัตรเงินคริปโตและก็ทองคำเกิดการแกว่งตัวขึ้นลงไปทั่วโลกนะครับ แต่ควรต้องศึกษาแล้วก็ติดตามสถานการณ์โลกนะครับ จากข่าวสารต่างๆให้ดีเลยนะครับ แบบรายวันเลยนะฮะ ติดตามใกล้ชิดนะครับ แล้วก็ราคา เพราะว่าราคาทรัพย์สินเหล่านี้นะครับ มันจะแกว่งตัวนะ ตามเหตุปัจจัยหรือกระแสข่าวรายวันเหล่านี้แหละครับนะก็ขอให้ โชคดีทุกท่านนะครับนะที่ลงทุนนะในทองคำนะครับ เพราะฉะนั้นท่าน ที่ไม่มีประสบการณ์ก็ฟังคลิปนี้นะ เป็นข้อมูลแล้วกันนะ เพราะผมเองเนี่ยก็มีการลงทุนนะครับ ทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว ต้องบอกก่อนว่าถ้า นะเป็นเงินเย็นจริงๆนะครับ ถือระยะยาว หนึ่ง ปีขึ้นไปได้กำไรดีกว่าการเก็งกำไรระยะสั้นนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ